ไปหามาจากไหนอะทะเลไทยมีด้วยเหรอ
ไม่ไม่มี
อ่า อ๋อ อ๋อนี่แถวถอนอ้อยเลย
ไม่ไม่หอยลง เป็นก้อนนี่เริ่มเลย
อ่า
อ๋อ
ตุ้งละร้อยแต่ต้องตุ้งผมร้อยไอ้ต้องร้อย ครับ
ไม่โหลแล้ว
ไข่ ไอ้โลละสี่ร้อยเลยเหรอ
กินไหมเมื่อกี้ เติมไปก่อน เอาไข่แน่ๆน่ะ เอาของเล็กเนาะ
มันที่โกมันด้วยอ่ะ จริงเลยครับ
เจสซี่ซาชิมิ ไม่ อะไรอ่ะ
อันนี้ผมแดงครับ
เอาของเล็กเนาะ
มันที่โกมันด้วย
เป็นราคาหรอคาไส้
นี่ไง
我不骗你的。
找一个这个开门啊。เป็นราคาหรอคาไส้
เดี๋ยวสั่งออเดอร์ที่โต๊ะดีกว่า
ได้เลย นี่นะนะ
โอ้โห มันไม่มีเรือนำเที่ยวอะน้องนี่ ฮะเรามันไม่มีเรือนำเที่ยววะเป็นนี้
เห็นมีนะเห็นมีซื้อแพ็กเกจไปเกาะตะปูอะไรด้วยนะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้
เต็นท์เนี่ย
ตรงไหน
อ๋อเขาน่าจะมารับตรงไหนสักอย่างมั้ง
โอ้หมู่บ้านตรงนั้น
อ๋อ มันวิวได้หมาเนี่ย